เคยรู้สึกไหมคะว่าเวลาเราตั้งใจจะเปลี่ยนแปลงตัวเองครั้งใหญ่เนี่ย โอ้โห มันเหมือนต้องทำอะไรที่ยิ่งใหญ่มากๆเลย
ใช่ครับ เหมือนต้องพลิกโลก เปลี่ยนปุ๊บปั๊บทันที
ใช่ค่ะ แล้วสุดท้ายส่วนใหญ่ก็กลับมาเป็นเหมือนเดิม วันนี้เราเลยอยากชวนคุยเรื่องแนวคิดที่น่าสนใจมากค่ะ คือพลังของการพัฒนาแค่วันละ 1%
ครับ แค่ 1%ฟังดูน้อยมากเลยนะ
น้อยจริง ๆ ค่ะ แต่จากหลาย ๆ แหล่งที่เราไปดูมาอย่างหนังสือดัง Atomic Habits เนี่ย
อ๋อ ของเจมส์เคลียร์
ใช่ค่ะ หรือบทความอื่น ๆ ก็ชี้ตรงกันว่าการเปลี่ยนแปลงเล็ก ๆ ที่ทำสม่ำเสมอเนี่ยแหละ คือหัวใจสำคัญเลย
มันทำงานเหมือนที่เขาเรียกว่า compound effect หรือดอกเบี้ยทบต้นนะครับ อย่างที่คำนวณกันว่า ถ้าดีขึ้นวันละ 1%ทุกวัน พอครบปีไม่ใช่แค่ดีขึ้น 365%นะ แต่มันทบไปเรื่อยๆ จนดีขึ้นเกือบ 38 เท่าเลย
โห 38 เท่า เยอะมาก นี่คือพลังของการสะสมสิ่งเล็ก ๆ จริง ๆ นะคะ
ครับ เป้าหมายวันนี้ของเราก็คือจะมาเจาะลึกกันว่า เอ๊ะทำไมมันถึง work แล้วเราจะเอาไปปรับใช้ในชีวิตจริงกันได้ยังไงบ้าง น่าสนใจครับ จากข้อมูลที่เจอมา อย่างแรกเลยคือ ตั้งเป้าหมายใหญ่ไป ใหญ่เกิน
อารมณ์แบบปีใหม่ ฉันจะผอม 10 โล อะไรแบบนี้
ใช่เลยครับ พอเป้ามันใหญ่ มันดูไกล มันท้อ พอเริ่มทำแล้วมันยาก ก็หมดแรงใจไปซะก่อน
จริงค่ะ กับอีกอย่างที่น่ากลัวไม่แพ้กัน คือความคิดแบบได้ทั้งหมดหรือไม่เอาเลย
อ๋อ all or nothing thinking
ใช่ค่ะ สมมุติว่าตั้งใจจะวิ่งทุกวัน พอดีวันนี้ฝนตก ไม่ได้วิ่ง ก็แบบ
fail ล้มเหลว เลิกเลย จบโปรเจกต์
ใช่ แทนที่จะคิดว่า เออ วันนี้พลาดไป พรุ่งนี้เอาใหม่ เรียนรู้ไป
ครับ นี่คือกับดักสำคัญเลย
พอเรารู้กับดักแล้ว ทีนี้มาดูพลังของ 1%กันบ้างค่ะ ว่ามันทำงานยังไง
ครับ แก่นของมันก็คือไอเดียเรื่อง compound effect ที่ว่าไปตอนต้นนั่นแหละครับ การเติบโตแบบทวีคูณ มันเชื่อมโยงกับปรัชญาญี่ปุ่นที่เรียกว่าไคเซนด้วยนะ
อ๋อ ไคเซนที่แปลว่าการปรับปรุงอย่างต่อเนื่อง
ใช่ครับ คือเน้นการปรับปรุงไปเรื่อยๆ ทีละนิด ทีละหน่อย แต่มุ่งมั่นไม่หยุด การเปลี่ยนแปลงเล็ก ๆ แต่มั่นคงแบบนี้แหละครับ มันสร้างโมเมนตัมได้ดีกว่าและยั่งยืนกว่าเยอะเลย
การทำเล็กๆ แต่สม่ำเสมอ ซึ่งมันก็ต้องอาศัยสิ่งที่เรียกว่าวินัยใช่ไหมคะ
ครับ แต่คำว่าวินัยในที่นี้อาจจะไม่ใช่กฎระเบียบเข้มงวดอะไรขนาดนั้นนะครับ ทางมูลนิธิยุวพัฒน์ให้มุมมองว่า มันคือความสามารถในการทำสิ่งที่ควรทำอย่างสม่ำเสมอ แม้ในวันที่ไม่อยากทำ
อ๋อ แม้ในวันที่ไม่อยากทำ
ใช่ครับ หัวใจคือคำว่าสม่ำเสมอนี่แหละ การทำซ้ำๆทุกวันสำคัญกว่าความหนักหน่วงของการกระทำในแต่ละครั้ง
เข้าใจเลยค่ะ งั้นเราจะเริ่มสร้างการเปลี่ยนแปลง 1%นี้ในชีวิตจริงได้ยังไงบ้างคะ มีเทคนิคอะไรแนะนำบ้างไหม
มีหลายเทคนิคที่น่าสนใจเลยครับ อย่างแรกที่เจมส์เคลียร์แนะนำคือทำให้มันง่ายสุดๆ ไปเลย
ง่ายยังไงคะ
เขาเรียกว่ากฎ 2 นาทีครับ คือลดขนาดนิสัยใหม่ให้เล็กที่สุด จนใช้เวลาเริ่มทำไม่เกิน 2 นาที
เช่น
เช่น อยากอ่านหนังสือก็เริ่มแค่อ่านหนึ่งหน้าพอ อยากออกกำลังกายก็แค่เปลี่ยนชุด สวมรองเท้าวิ่งก่อน
อ๋อ คือทำให้การเริ่มมันง่ายที่สุด
ใช่ครับ พอเราก้าวข้ามจุดเริ่มต้นไปได้แล้วเนี่ย ส่วนใหญ่มันจะมีแรงเฉื่อยให้เราทำต่อไปได้เอง อาจจะอ่านไป 5 หน้า หรือวิ่งได้ 15 นาทีก็ได้
อืม อันนี้น่าสนใจมากค่ะ แล้วมีเทคนิคอื่นอีกไหมคะ
อีกอันที่ผมว่าทรงพลังมากคือการสร้างอัตลักษณ์หรือ identity ครับ
อัตลักษณ์
ใช่ครับ แทนที่จะโฟกัสแค่เป้าหมาย เช่น ฉันอยากลดน้ำหนัก ให้เปลี่ยนไปโฟกัสที่การเป็นคนแบบนั้นแทน เช่น ฉันเป็นคนสุขภาพดี
อ่ะฮะ
ทุกครั้งที่เราทำพฤติกรรมที่สอดคล้องกับตัวตนนั้น เช่น เลือกกินสลัดแทนขนม หรือออกไปเดินเล่น มันเหมือนเรากำลังลงคะแนนให้กับตัวตนใหม่ที่เราอยากเป็นครับ
เหมือนตอกย้ำว่าฉันคือคนแบบนี้นะ
ใช่ครับ ทำซ้ำๆไป การกระทำเล็กๆ พวกนี้แหละจะค่อยๆ สร้างตัวตนนั้นขึ้นมาจริง
แล้วเรื่องความสม่ำเสมอล่ะคะ ย้ำอีกทีว่าสำคัญมาก
ๆ สำคัญที่สุดเลยครับ ทำทุกวันดีกว่าทำเยอะๆ แต่นานๆ ครั้งแน่นอน
แล้วถ้าพลาดล่ะคะ เกิดมีวันที่ทำไม่ได้ขึ้นมา
อย่ามองว่าเป็นจุดจบครับ อันนี้สำคัญมาก มองว่าเป็นข้อมูล เป็น feedback
เรียนรู้จากมัน
ใช่ครับ ทำไมถึงพลาด มีอะไรปรับได้ไหม แล้วพรุ่งนี้ก็แค่เริ่มใหม่ ไม่ต้องรอเริ่มเดือนใหม่ปีใหม่
โอเคค่ะ นอกจากนี้การจัดการสภาพแวดล้อมก็ช่วยได้เยอะใช่ไหมคะ
ช่วยได้มากเลยครับ จัดสิ่งรอบตัวให้เอื้อต่อการทำนิสัยที่ดี และทำให้การทำนิสัยที่ไม่ดีมันยากขึ้น
เช่น วางขวดน้ำไว้ใกล้มือ เก็บขนมให้พ้นตาอะไรแบบนี้
ถูกต้องครับ หรือวางชุดออกกำลังกายไว้ข้างเตียงเลย ตื่นมาเห็นปุ๊บก็เป็นแรงกระตุ้นเล็ก
แล้วเรื่องการติดตามผลล่ะคะจำเป็นไหม
ๆ อาจจะไม่ถึงกับจำเป็นสำหรับทุกคน แต่การได้เห็นความคืบหน้าเล็ก ๆ น้อยๆ มันช่วยสร้างกำลังใจได้ดีนะครับ อาจจะแค่ขีดปฏิทินทุกวันที่ทำสำเร็จ หรือจดบันทึกสั้น ๆ ก็พอ
ให้เห็นว่าเราทำมาต่อเนื่องนะ
ใช่ครับ และที่สำคัญอีกอย่างคือ ให้เปรียบเทียบกับตัวเองในเมื่อวานก็พอ ไม่ต้องไปมองคนอื่น เรากำลังแข่งกับตัวเองเวอร์ชั่นเก่าเท่านั้น
ค่ะ สรุปแล้วพลังของการพัฒนาวันละ 1%เนี่ยมันไม่ได้อยู่ที่ว่าเราทำอะไรยิ่งใหญ่ในวันเดียวเลยนะคะ
ครับ แต่มันอยู่ที่พลังของการสะสม ความสม่ำเสมอ และผลลัพธ์แบบทบต้นในระยะยาวจริง
การเปลี่ยนแปลงที่ยิ่งใหญ่มันก่อตัวขึ้นจากก้าวเล็ก ๆ ที่เราทำซ้ำๆในทุกๆวันนี้เอง
ๆ ถูกต้องเลยครับ
ก่อนจะจากกันไปวันนี้อยากจะฝากคำถามให้ลองกลับไปคิดกันดูนะคะ ถ้าตอนนี้มีเป้าหมายอะไรบางอย่างที่อยากจะให้สำเร็จจริง ๆ ลองถามตัวเองดูค่ะว่า การกระทำเล็กๆ แค่หนึ่งอย่างที่พอจะเริ่มทำได้เลยตั้งแต่วันนี้ เพื่อขยับเข้าใกล้เป้าหมายนั้น มันคืออะไรคะ
ครับ ลองหาคำตอบให้ตัวเองแล้วเริ่มลงมือทำดูนะครับ
ถ้าชอบเนื้อหาเกี่ยวกับการพัฒนาตัวเองแบบนี้ อย่าลืมกด Like กด Subscribe แล้วก็แชร์ให้คนรอบข้างได้รับแรงบันดาลใจดีๆ ไปด้วยกันนะคะ
ครับ เราพบกันใหม่ในการเจาะลึกครั้งหน้าครับ
สวัสดีค่ะ